พี่น้องแซ่บ กินอยู่ร้านเลยเหมือนไม่ได้ตำยาก มากินกับอยู่ร้านคุณเล่ <laughs> มื้อนี้คุณเล่คุณเล่เรียกตำมะฮุงครับ <laughs> ตำฮุงอีหลีนะครับนี่มันบ่เนี่ย ตำฮุงคุณเล่ <laughs> แนนซี่หรือคุณเล่มามามาคุณเล่
น้องเนี่ย น้ำจ้า น้ำเย็นๆจ้า น้ำเย็นๆนะคะ
เนาะ โอ้แนนซี่เสือบ
น้ำเย็นๆบุมีจ้า
แนนซี่มีผู้บ่าวแล้วบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดาบเสี่ยงสติต้องให้
สด จ้า ติดต่อลูกน้องให้หน่อยเด้อจ้า
เจ้าของตำก็กินแน่แนนซี่นี่ เออกินน้ำกันได้ไหมให้ผู้เดียวกินวันนี้เมีย เมื่อนี้มากินอ่าตำพุงน้ำอันคุณเล่ครับนางเอกนางเอกเนาะนางเอกประจำช่องดาบเสียงนครพนมเนาะ
จ้า ฝากในเด้อจ้า ฝากติดตามในเด้อจ้า ดับเสียงนครพนมนะคะ
เอ้านี่เราบอกผู้บ่าวถามอยู่ต้องให้
ไม่มี
โอ้ยผู้บ่าว
ติดต่อลูก ติดต่อลูกน้องให้พี่อ่ะให้หนูในเด้อ
<laughs>
ตำรวจน้อยมาใหม่
เอ้ย เอาพักอยู่ไสนี่คุณเล่นี่
พักอยู่หลังโรงพยาบาลศรีสงครามนะคะ
อ้าวหลังโรงพยาบาลเป็นห้องเย็นบ่นั่น
ไม่
บ่ว้า
เป็นนั่นบ้านพักค่ะเป็นบ้านพัก
นี่เป็นเอา ว่าเป็นมาครับ ว้า
ไม่อยู่ใกล้ๆไฟฟ้านะคะ
เนอะโอ้
หลังประปาจ้า
อันมีคนขอลายเส้นเดียวจังไดเนี่ย
ก็รู้
เอาครับ เอากินซะไก่ไม่เหมือนคุณเล่เดี๋ยวมันจะมาบ่แซ่บ ฝีมือคุณเล่นะครับ อืม คุณเล่เพื่อนเราเพื่อนอยากไปแต่งตัวเสริมสวยนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์ผมสิพาเราไปแต่งตัวเสริมสวย เนาะตอนนี้ยังบ่อันนั้นเด้
จ้า
ยังติดต่อร้านเสริมสวยยังพันได้หามยาก เราต้องหาร้านเลิศ
ว่างๆว่างๆเอ้ยหลัง
เนาะ
หลังหลังที่ว่าการก็สวยครับ น้องน้องดีมนะ
โอ้นั่นมันจะไปร้านน้องดีมเนี่ย
เอ อร้านน้องดีมสวย
เนาะ สวยแล้วไม่แพงเลยใช่ไหม
จ้า เพราะว่าพวก
เอา
เพราะว่า
อ่าคุณเล่หรือคุณแนนซี่คุณเล่คุณเล่เนี่ยจะจะแต่งชุดไหนนี่ชุดไทยหรือชุดไหน
แล้วแต่จาน
เอามักชุดอย่างเอา
เพราะว่า ชุดไทยก็ได้
ท่านมักเอา มักอีดีชุดอย่างเอา
ชุดไทย
อ๋อ ครับ อ่า ถ้าผู้ใดจะเห็นน้องเล่หรือคุณแนนซี่นี่เรา อ่า เสริมสวยแต่งชุดไทย อย่าลืมติดตามช่องดาบเสียงนครพนมนะครับเด้อคลิปต่อไปนี่แหละครับขอบคุณในไลน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ